มาต่อในเรื่องของข้อ 68 ครูขอทำเป็นคลิปออนไลน์แล้วกันนะครับ ข้อที่ 68 ดูจากสูตรแล้วเขาให้ขนาดของเวกเตอร์ u มาและขนาดของเวกเตอร์ v มา ขนาดของผลบวกของเวกเตอร์ u และเวกเตอร์ v นะครับ จงหา u v นะครับ ผลคูณเชิงสเกลาร์ของเวกเตอร์ u และ v ซึ่งก็ดูแล้วมันตรงกับสูตรในข้อที่ 1 นะครับ ฉะนั้นในสิ่งที่โจทย์ให้มานะเราจะได้ว่าเอาลองก็จะได้ว่า 2u v เนี่ยนะครับ เท่ากับขนาดของผลบวกของเวกเตอร์ u กับ v ทั้งหมดยกกำลังสองนะครับ แล้วก็ไม่ใช่บวกเป็นลบนะครับ ลบกับขนาดของเวกเตอร์ v กำลังสองลบกับขนาดของเวกเตอร์ u กำลังสองนะครับแทนค่าไปเนาะ ตรงนี้ก็จะเป็น 14 กำลังสองลบกับ 13 กำลังสองลบกับ 2 ยกกำลังสอง 14 เนี่ย เอาฝั่งนี้ก็ 2u v 2u v 14 14 เป็น 196 13 13 เป็น 169 และ 2 2 เป็น 4 ฝั่งขวามือเนี่ย 169 ลบ 196 ลบ 169 แล้วก็ลบ 4 ได้ 23 นะครับ 2u v ดังนั้น u v จึงมีค่าเท่ากับ 23 ส่วน 2 หรือเท่ากับ 11.5 นั่นเอง ก็ตอบข้อที่ 4 นะครับ นี่คือข้อ 68